สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการขยายพันธุ์กล้วยแบบง่ายๆนะครับ เป็นการประหยัดต้นทุนในการซื้อต้นพันธุ์กล้วยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมสมมติว่าท่านผู้ชมชอบกล้วยต้นนี้นะครับ เพราะว่ามันเครือใหญ่หวีใหญ่ให้ลูกเยอะนะครับ เราก็มีวิธีการขยายพันธุ์ง่ายๆ เพื่อให้มันได้ต้นเยอะหรือได้หน่อเยอะๆเพื่อจะไปปลูกเพิ่มจำนวนนะครับ วิธีการง่าย ๆ ก็โดยการใช้แกลบดำนะครับ มาคลุมโคนต้นกล้วย หรือใช้เศษวัสดุเหลือใช้ที่อยู่ในสวนของเรานะครับ เช่น พวกหญ้าแห้ง ฟางแห้งหรือเศษใบไม้ครับ นี่เป็นแกลบดำหรือแกลบเผาที่เราซื้อมาจากโรงสีนะครับ เพื่อมาคลุมโคนต้นกล้วยนะครับ เนี่ย เราจะใช้คลุมให้เยอะๆนะครับ เพราะว่า ต้นกล้วยจะได้ออกหน่อเยอะ แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะขุดหน่อได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับท่านผู้ชมบริเวณที่เราใช้แกลบดำโขบโคนต้นกล้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้จะมีหน่อกล้วยเกิดขึ้นสองหน่อนะครับเนี่ย นี่เป็นคุณสมบัติพิเศษของแกลบดำครับ คือทำให้อุณหภูมิตรงโคนต้นกล้วยนี้สูงขึ้นนะครับ อุณหภูมิสูงนะมันจะช่วยให้กล้วยแตกหน่อได้ดี นอกจากเราจะใช้แกลบดำคลุมโคนต้นกล้วยแล้วนะครับ เรายังสามารถใช้หญ้าแห้งนะครับ เป็นเศษหญ้าแห้งที่เกิดจากการดายหญ้าในสวนนะครับ มากบโคนต้นกล้วยนะครับ หรือแม้กระทั่ง เศษใบกล้วยเองเราก็สามารถที่จะตัดสับๆลงตรงนี้ได้นะครับ ใบไม้นะครับ ใบไม้หรือฟางแห้งครับ อะไรที่หาได้ง่ายนะครับ ก็มาคลุมโคนต้นกล้วยได้นะครับ ท่านผู้ชมครับสิ่งสำคัญที่จะทำให้กล้วยแตกหน่อได้ดีนะครับ ไม่ว่าเราจะคลุมโคนต้นกล้วยด้วยแกลบดำหญ้าแห้งฟางแห้งใบไม้นะครับ สิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือการให้น้ำกับ ให้ปุ๋ยนะครับ การให้น้ำสม่ำเสมอจะช่วยให้กล้วยแตกหน่อได้ดีนะครับ ท่านผู้ชมครับสองวิธีการที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปแล้วนะครับ เป็นวิธีการขยายพันธุ์กล้วยแบบง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะครับ ถ้า มีปัญหาเรื่องของการซื้อแกลบดำ เราก็ใช้วัสดุเหลือใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก ฟางแห้งหญ้าแห้ง หรือใบไม้แห้งครับแค่นี้ก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ ต้นกล้วยปลูกได้เองแบบง่ายๆนะครับ ลองไปทำดูนะครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ